ไวรัลน่ารักน่ารักลิซ่า BLACKPINK ช็อตฟิลแฟนบอยกลางอีเวนต์เหล่าบลิ๊งค์ขำลั่นงาน สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะฮะ เมื่อล่าสุดหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษามโนบาลปรากฏตัวในงาน Exclusive Events ที่จัดขึ้นณ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า สยามพารากอน ในฐานะเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ท่ามกลางเหล่าบลิ๊งค์ตบเท้าเข้ามาร่วมงานอย่างคึกคัก หลังจากจบกิจกรรมตอบคำถามนะฮะลิซ่าก็ได้โดนแฟนๆเซอร์ไพรส์ทำคลิปสุดซึ้ง และต่อด้วยการแจกลายเซ็นให้กับเหล่าบลิ๊งค์สามสิบ คนผู้โชคดี ซึ่งบางช่วงบางตอนนะฮะในงานก็แจกลายเซ็นลิซ่าก็ได้สร้างตำนานแกล้งแฟนคลับช็อตฟิลแสนล้านโวลต์ เมื่อมีแฟนบอยคนหนึ่งระหว่างที่กำลังขอลายเซ็นก็ได้ชวนลิซ่าทำรูปมือหัวใจ แต่สุดท้ายลิซ่ากลับยกนิ้วให้ซะงั้นทำเอาเหล่าบลิ๊งค์นะฮะทั้งขำทั้งเอ็นดูในความแสบซนของลิซ่า ถือว่าสร้างความน่ารักนะฮะทำให้เหล่าบลิ๊งค์นะฮะอารมณ์ดีขำกลิ้งกันทั้งงานนะฮะแล้วคุณผู้ชมล่ะฮะคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้นะฮะลองพูดคุยกันหน่อยครับก่อนจากกันนะฮะช่วยกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆนะฮะที่เราจะมีการอัปเดตให้ฟังในทุกๆวันสำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ